สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม Camping World นะครับในเกม ฟีฟ่า 2025 Club World Cup นะครับ รอบ 16 ทีมระหว่างอัลฮิลาลนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็เป็นอัลฮิลาลนะครับที่เอาชนะซิตี้ไปได้ 4-3 ในเวลานั้นทั้งคู่เสมอกันไป 2-2 นะครับแล้วก็ช่วงต่อเวลาพิเศษออกไปเป็นอัลฮิลาลที่ได้ 2 ประตูซิตี้ได้ 1 ประตูเลยส่งผลให้ซิตี้นั้นพ่ายแพ้ไปในที่สุด ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้ว่างประมาทหรือเปล่า เล่นไม่ดีหรือเปล่า ก่อนจะไปว่ากันตรงนั้นนะครับผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ อย่างที่ว่า มาเลยว่าวันนี้ซิตี้เองผมว่าเกมรุกจัดจ้านอยู่แล้วและเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยเกมรุกที่จัดจ้านเกมรับที่ยังไม่ได้รับการทดสอบแต่วันนี้พอเกมรับของซิตี้ถูกทดสอบ เราเลยได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันคำถามมันก็มีมากมายหลายอย่างครับว่าพอเข้าสู่การแข่งขันหรือเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงในอีกประมาณสัก1เดือนเดือนสิงหา ที่กำลังจะมาถึงประมาณช่วงหลังจากวันนี้นะ1กรกฎาคมไปจนถึง16สิงหาเนี่ยประมาณ1เดือนครึ่งเนี่ย เป๊ปจะเอายังไงกับรูปแบบการเล่นของซิตี้ดี เกมรับจะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันหรือเอาเข้าจริงแล้วหรือจะยึดรูปแบบการเล่นแบบนี้ในซีซั่นที่กำลังจะมาถึงก็ไม่ได้แปลกอะไรสิ่งที่ผมไม่ว่าไม่ได้แปลกอะไรก็ตามถ้าในครึ่งแรก โอเคแหละไอ้จังหวะที่ซิตี้ได้ประตูออกนำไปผมเชื่อว่ามีทั้งคนที่บอกว่าแฮนด์บอลและไม่แฮนด์บอลสำหรับอิตนูลี่ว่ากันไปเลยครับใครจะคิดเห็นอะไรยังไงคนนั้นจะบอกว่าแฮนด์คนนี้อาจจะบอกว่าไม่แฮนด์แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะพูดก็คือพอในสนามตัดสินว่าไม่แฮนด์ เท่านั้นแหละครับซิตี้ได้ประตู เราเถียงกันไปเนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะว่าในสนามตัดสินไปแล้วแล้วก็เป็นซิตี้ที่ออกนำอัลฮิลาลไป1-0 รูปแบบเกมณวันนี้เราเห็นได้ชัดเลยว่าซิตี้เองเหนือกว่าในเรื่องของการครอบครองเกมและมีจังหวะที่ทีเด็ดทีขาดเข้าใส่ตัวของอัลฮิลาล แต่ยัสซินบูนูครับ ผู้รักษาประตูจากโมร็อกโกเองไม่รู้วันนี้แกกินอะไรมานะแต่ว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่เหนียวแน่นอยู่แล้วแล้ววันนี้แสดงให้เห็นเลยว่าความนิ่งการอ่านเกมการยืนตำแหน่งมัน perfect จริงๆเซฟให้กับ อัลฮิลาลเนี่ยยังคงอยู่ในเกมทั้งที่โอกาสที่จะเสียลูกที่2เนี่ยมันมีมากเหลือเกิน เรากลับกันนิดนึงนะครับถ้าซิตี้เองขึ้นนำสัก2ประตูผมว่ารูปแบบเกมมันจะเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลยอัลฮิลาลเองไม่สามารถที่จะเล่นเกมแบบนี้ได้เลย ไม่ได้เลยนะครับพวกเขาต้องเปิดเกมแรกกับซิตี้และการเปิดเกมแรกกับซิตี้ ตีต่างเลยครับนั่นคือหายนะของอัลฮิลาลเหมือนกันใครจะหยุดบรรดาเกมรุกของซิตี้ที่มีความเร็วจัดจ้านแบบนี้ได้แต่ด้วยความที่พอมันเป็น1-0นะครับซิตี้เองยังคงขึงเกมเข้าใส่ และยังคงเดินเกมของตัวเองอย่างต่อเนื่องต่อไป มันก็ดูไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับแต่โอกาสที่ได้ประตูที่2ถามว่ามีมากไหมมากมายเลยครับซาวินโยเองกุนโดกันลูกมงของโอ้โหผมว่าทั้งลูกมงลูกยิงพร้อมหมดเลยแต่สุดท้ายเสร็จตัวของยาซินบูนูนี่แหละที่ยังคงปฏิเสธทุกอย่างอยู่ และถามกันว่า พอปฏิเสธทุกอย่างเนี่ยแล้วมันทำให้อัลฮิลาลเนี่ยยังคงอยู่ในเกมและยังคงสามารถใช้แท็กติกเดิมที่ซิเมโอเน่วางเอาไว้ได้ดีนั่นก็คือเล่นด้วยความอดทน สิ่งหนึ่งที่วันนี้เราอดชมอัลฮิลาลไม่ได้เลยนั่นก็คือ 1 วินัยในเกมวินัยในเกมการเข้าใจเกมอันนี้ต้องยกเครดิตให้กับซิเมโอเน่เหมือนกัน เราเห็น DNA ของซิเมโอเน่จากอินเตอร์เข้าสู่อัลฮิลาลเลยนั่นก็คือความเหนียวแน่นของพวกเขา พอพวกเขาเล่นได้ตามต้องการนะครับความเหนียวแน่นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้อย่างดี อันนี้ต้องยกให้เครดิตกับซิเมโอเน่ด้วยคือเข้ามาทำทีมได้ไม่นานนะครับหลังจากเสร็จศึก UEFA Champions League ไปที่อินเตอร์นั้นพ่ายแพ้ไปให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับตัวของซิเมโอเน่เองก็ตอบรับการเข้ามาเป็นโค้ชให้กับตัวของอัลฮิลาลใช้เวลาไม่นานเท่านั้นเอง อารมณ์การเล่น DNA ต่างๆผมรู้สึกว่าเหมือนกับซิเมโอเน่เองอยู่กับอัลฮิลาลมาเนี่ยผมว่าไม่น้อยกว่าปี2ปีอะ แต่นี่ก็คือความเก่งของซิเมโอเน่ด้วยเหมือนกัน DNA เข้าใส่ลงไปแบบนั้นเกมมันถึงเหนียวแน่นอย่างที่เราเห็น แต่ซิตี้เองก็พยายามที่จะอยากได้ลูกที่2เพราะเกมมันจะขาดเหมือนกันนะถ้าเขาได้ประตูที่2แต่พอมันไม่ได้ครับ พอมันไม่ได้ก็นั่นแหละครับก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปครึ่งหลังเนี่ย เราเห็นเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น2ประตูที่เสียไป2ประตูที่เสียให้กับอัลฮิลาลไปมันคือจังหวะการตัดเกมทั้งหมด ประตูแรกที่เสียเห็นชัดเลยว่ามันไม่มีคนตัดเกมตรงกลางสนามครับไรเดอร์เชื่อไม่ใช่ ตอนแรกก็เหมือนจะใช่แต่ว่านักเตะของซิตี้เองไม่ได้เลือกที่จะตัดเกมทั้งนั้นที่ผมรู้สึกว่าจังหวะที่นักเตะของอัลฮิลาลเนี่ยทำเกมขึ้นมาทางกราบขวาเนี่ยควรจะตัดได้แล้วครับไม่ควรจะปล่อยให้เขาได้เลี้ยงขนาดนั้นการวิ่งเข้าหาคู่แข่งแล้วปล่อยให้เขาเลี้ยงแบบนั้นน่ะผมว่าโรดี้ไม่ทำผมเชื่อว่าโรดี้ไม่ทำผมเห็นหลายครั้งที่โรดี้เข้าบอลเนี่ยทั้งคนทั้งบอลเนี่ยไปกันพร้อมกันหมดอะ เหลืองก็เหลืองครับแต่จังหวะนี้คนกับบอลต้องไปพร้อมกันเล่นประนีประนอมไม่ได้เลยครับในเรื่องเวลาที่เล่นเกมรับตัดเกมต้องตัดเพราะอะไรเพราะว่าเกมรับของซิตี้เองลงมาไม่ทันกันอยู่แล้วต้องเข้าใจเกมของซิตี้ก่อนว่าซิตี้เองไม่สามารถลงมาทันได้ แต่ตั้นต้องเข้าใจด้วยว่าไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์เองหรือแม้กระทั่งแมทธิวส์นูเนสเองที่วันนี้ทำหน้าที่ตรงกลางสนามเขาไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับอยู่แล้ว การอ่านเกมอ่านจังหวะจะแตกต่างจากมิดฟิลด์ตัวรับแบบสิ้นเชิงเลย มิติในการมองเกมมันก็ต่างกัน เราถึงเห็นอัลฮิลาลหลาย ๆ ครั้งอ่ะเกมรับส่วนใหญ่ของซิตี้ที่ช่วยเหลือไว้ได้ทั้งหมด เกมรับของซิตี้ตรงกลางสนามมันไม่ได้เหนียวแน่นเหมือนกับวันที่มีโรดี้อันนี้ก็ต้องยอมรับด้วยเหมือนกัน นั่นแหละครับ สัญญาณมันเป็นแบบนั้น แล้วสุดท้ายเสียประตูจากจังหวะนั้นด้วยซ้ำนี่คือเกมที่ซิตี้ต้องกลับไปเรียนรู้เหมือนกันว่าไอ้จังหวะแบบนี้ควรจะตัดยังไง เหมือนกับเจเรมี่โดกูครับ โดกูเองพอเขาเลี้ยงขึ้นไปเนี่ย ส่วนใหญ่คือถ้าโดกูพลาดเขาไม่ปล่อยให้เกมของคู่แข่งเนี่ยได้บอลโต้กลับมาเลย เราเห็นการตัดเกมจากตัวของโดกูเสมอ เวลาที่เขากระชากไปแล้วถูกคู่ต่อสู้เนี่ยอ่านจังหวะได้แล้วบังทางได้ สุดท้ายครับอย่างคูลิบารี่การบังทางโดกูเขาชนเลย โดกูไม่สนใจครับชนเลยครับ ชนข้างหลังนั่นแหละ ชนดื้อๆแบบนั้นเลย เพื่อให้มันฟาวล์และตัวเองทีมของซิตี้เองก็กลับลงไป reset กันขึ้นมา ครึ่งหลังนะครับพอซิตี้เองเสียลูกที่ 2 ให้กับอัลฮิลาลโดยเฉพาะลูกที่ 2 ประตูแรกเนี่ยโอเคไม่ตัดเกมเข้าใจได้นะครับ คืออาจจะอย่างที่ผมพูดไปอาจจะไม่ใช่หน้าที่หลักก็เลยอาจจะอ่านเกมไม่ได้เด็ดขาดขนาดนั้นว่าจังหวะนี้ควรจะตัดตั้งแต่เนิ่นๆก็ไม่ได้ทำ พอไม่ได้ทำก็เสียประตูตีเสมอไปซิตี้เองก็กำลังทำเกมอยู่ และก็เป็นลูกเตะมุมนี่แหละ ที่ซิตี้กำลังกดดันอัลฮิลาลอยู่ดีๆ ปรากฏว่าไรเดอร์สครับ เนี่ยผมถึงบอกว่ามิติในการอ่านเกมและการมองเกมของไรเดอร์สมันจะไม่เหมือนกับมิดฟิลด์ตัวรับ ผมเชื่อว่าโรดี้จังหวะนี้ไม่ยิงยัดก็บังเอาบอลบังเอาตัวบังเพื่อที่จะบังแล้วก็เก็บบอลไว้กับตัวได้ และอาจจะออกข้างไปหรือจะพลิกจังหวะเล่นก็ได้ ผมเชื่ออย่างนั้น แต่พอเป็นไรเดอร์สครับจังหวะเนี้ยเขาจะเก็บบอลไว้เขาก็รู้สึกว่ามันสุ่มเสี่ยงในการที่ถ้าเอาบอลลงเนี่ยอาจจะเสียบอลเพราะณตรงนั้นน่ะใกล้ๆเขามีนักเตะของอัลฮิลาลอยู่ แต่ถ้ากลับกันเป็นโรดี้ที่รูปร่างสูงใหญ่แบบนั้นนะผมเชื่อว่าโรดี้เอาบอลลงได้ และก็ถ้าเกิดเข้าหาเขาหนัก โอกาสเสียฟาวล์มันมีสูงอยู่แล้ว แต่ไรเดอร์ไม่ใช่ครับไรเดอร์ตัดสินใจในการโหม่งยัดเข้าไป ในกรอบเขตโทษ ปรากฏว่าพอโหม่งไปแล้วก็ไม่แม่น ติดนักเตะของอัลฮิลาลและนั่นแหละครับคือหายนะจริงๆ ข้างหลังของซิตี้เองผู้เล่นมันก็ไม่มีเหลือแล้วครับ แล้วตัวของอัลฮิลาลเองจ่ายบอลทะลุเข้าไปสวยมากจริง ก่อนที่จะลากไปดวลเดี่ยวกับเอเดอร์สันก็ยิงเข้าไปเสียบมุม เนี่ยผมว่าต้องชมอัลฮิลาลด้วยหนึ่งคือเขาอดทนและมี DNA ของซิโมเน่ชัดเจนมาก และที่สำคัญเวลาที่เขามีโอกาสเขาเฉียบคมเสมอ วันนี้อัลฮิลาลเองใช้โอกาสไม่ได้เปลืองอะไรเลยครับ แล้วจังหวะทุกจังหวะที่เขาควรจะได้เขาได้ครับ นี่คือข้อดีของอัลฮิลาลในวันนี้ที่เล่นกับซิตี้ พอเล่นกันไป2-1ซิตี้กลับมาตามตีเสมอได้จากเออร์ลิงเบลฮาลันนั่นแหละนะครับจังหวะที่ก่อนหน้านี้ก็เริ่มโถมเข้าใส่และได้ประตูคืนมาเร็วผมยังมองอยู่เลยว่า 2-2 เนี่ยแล้วเดี๋ยวเกมมันน่าจะเป็นของซิตี้เพราะว่าซิตี้โมเมนตัมมันเริ่มเหวี่ยงกลับมาของซิตี้และที่สำคัญ พละกำลังของนักเตะไม่ว่าจะเป็นอัลฮิลาลเองก็น่าจะเริ่มหมดซิตี้ก็เช่นเดียวกันแต่ว่าซิตี้ผมมองไปที่มานั่งสำรองแล้วเนี่ยผู้เล่นตัวสำรองดูแล้วมีภาษีที่เหนือกว่า ผู้เล่นของอัลฮิลาลผมยังรู้สึกแบบนั้นเลยผมยังรู้สึกเลยว่าช่วงท้ายๆน่าจะเป็นเกมของซิตี้และซิตี้น่าจะโหมเข้าใส่ เกมมันก็เป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ซิตี้ก็ไม่สามารถที่จะเอาประตูที่3ได้ไม่สามารถปิดเกมได้ว่างั้นเถอะ ก็เลยเสมอกันที่2-2นะครับใน90 นาทีก็ต้องต่อเวลาพิเศษออกไป ช่วงที่ต่อเวลาพิเศษออกไป เกมเนี่ยมันเปิดทั้งคู่แล้วมันเปิดทั้งคู่เลยถึงแม้ซิตี้เองจะเป็นฝ่ายที่เก็บบอลไว้กับตัว แต่อัลฮิลาลเองก็เริ่มสตาร์ทแล้วครับเริ่มสตาร์ทเริ่มแสดงให้เห็นอะไรหลายอย่างแล้วก็มาได้2ประตูโดยเฉพาะประตูชัยจากจังหวะ cross เข้ามา แล้วก็เป็นผู้เล่นของอัลฮิลาลที่หม่งไปก่อนที่เอเดอร์สันนะครับพยายามจะกวาดออกมาแล้วแต่สุดท้ายก็ถูกซ้ำเข้าไปเป็นประตูที่4ส่วนประตูที่3นั้นได้จากลูกเตะมุมและเป็นคูลิบารีนะครับที่หม่งขึ้นนำไป ซิตี้เองพยายามตามตีเสมอนะครับตีเสมอได้สำเร็จจริงๆจากฟิลโฟเดนที่ลงมาเป็นผู้เล่นสำรองเราเห็นเป๊ปเลยนะตอนที่ฟิลโฟเดนลงมาแล้วอยู่ข้างสนามมีการติวกันเกิดขึ้นเป๊ปใช้มืออย่างนี้เลยนะ เหมือน แล้ว ผมเข้าใจเลยว่าการนี้คือการคือตกคือผมว่าคงคุยกับแชร์กี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมันคือลูกแบบนี้เลย แชร์กี้เองพอเขาเข้าสู่ซิตี้อ่ะเราเห็นการ cross บอลเข้าไปแบบนี้แล้วเป็นนักเตะที่ประหลาดอย่างหนึ่งคือเปิดบอลได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาด้วยสำหรับแชร์กี้ผมว่านี่คืออาวุธสำคัญเหมือนกัน และพอเขายืนอยู่นอกกรอบเขตโทษเขามีเวลาครับเขาจะแตะบอลเข้าซ้ายแล้วก็ cross บอลเข้าไปลึกก็ได้เหมือนกับลูกที่เปิดให้กับฟิลโฟเดนหรือจะเปิดด้วยเท้าขวาแชร์กี้เองก็ทำได้เหมือนกัน โอ้โหความสามารถหลากหลายมากและพอตีเสมอจากลูกของฟิลโฟเดนนะผมยังมองเลยว่า ผมเหลือบดูเวลา ยังมีเวลาและเดี๋ยวคิดว่าอัลฮิลาลเองน่าจะลงไปแพ็กเกมเพื่อรอดวลจุดโทษ ตีดเลยครับไม่ใช่เลยครับเขายังคงเล่นอยู่ในเกมของตัวเอง อันนี้ต้องชื่นชมตัวของอัลฮิลาลด้วยเขายังเล่นอยู่ในเกมของตัวเองแล้วสุดท้ายครับการโต้กลับขึ้นมาแล้วด้วยความที่ซิตี้เองครับแผงหลังเป็นแผงหลังที่เล่นเกมรับนอกนั้นคือรอจังหวะของตัวเองเพื่อที่จะขึ้นไปเล่นเกมรุกเกมรับมันก็เลยค่อนข้างโดดเดี่ยวแล้วมันเลยมีเวลาให้นักเตะอัลฮิลาลได้เลือกที่จะเปิดเข้าไปพอคอสเข้าไปก็แม่นเหลือเกินระหว่างตัวของอาเก้กับนักเตะของซิตี้ที่มันขึ้นไปไม่ทันแล้วครับพอหม่งลงพื้นกดลงพื้นเนี่ยแอเดอร์สันทำได้ดีที่สุดของเขาแล้วคือการที่จะปัดบอลจังหวะเนี้ย แต่พอปัดแล้วมันไม่พ้นนะครับมันไปติดนักเตะของอัลฮิลาลแล้วก็ซ้ำเข้าไป โอ้โหพอ 4-3 แต่พอดูเวลาอยู่มันยังพอมีอยู่นะครับยังพอมีอยู่ยังพอให้ได้ลุ้นอยู่ก็พยายามลุ้นเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วลุ้นไม่ขึ้นครับลูกสุดท้ายที่ซิตี้ดูแล้วมีโอกาสจริงๆนั่นก็คือจากจังหวะของเจอร์มี่โดกูที่ยิงไปแล้วฉลับผู้เล่นของอัลฮิลาล คือถ้าไม่ฉลับเนี่ยโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันแต่สุดท้ายครับมันก็ทำได้เท่านี้เองสำหรับซิตี้เองก็ไม่สามารถผ่านอัลฮิลาลได้ในเกมนี้อันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับอัลฮิลาลด้วยที่ผมว่าเขาเตรียมทีมมาได้ดีเพื่อเล่นกับซิตี้แล้วสมาธิอันนี้เข้าใจเลยว่าสมาธินักเตะของอัลฮิลาลอยู่กับเกมจริงๆแล้วดูเขามีความมุ่งมั่นมาก สังเกตจากเลยครับว่าพอสิ้นเสียงนกหวีดยาวโอ้โหมันเหมือน โอ้โหมันเหมือนเกมนี้เหมือนชิงแชมป์อ่ะ คืออัลฮิลาลเองอ่ะผมว่าด้วย มาตรฐานหรือชื่อชั้นหรืออะไรต่างๆที่ผมไม่ว่าจะเป็นสื่อเองก็ตามหรือใครก็ตามก็คงให้เครดิตทางซิตี้อยู่แล้วแต่พอเล่นกันจริงๆโอ้โห มันไม่ได้เป็นเหมือนกับที่เกมมันขาดอะไรขนาดนั้นนะครับมันกลายเป็นเกมหนึ่งที่อัลฮิลาลเองปลดปล่อยอารมณ์เลยหลั่งน้ำตาเลยโดยเฉพาะโรนัลโดเองนะครับที่เป็นผมว่าเกมนี้เขาเล่นได้ดีคนหนึ่งเลยอะถ้าไม่นับยา ผู้รักษาประตูของอัลฮิลาลอะผมว่าเขาก็น่าจะได้ คือได้เครดิตไปเยอะมากอะแต่ผมเชื่อว่าทั้งทีมของอัลฮิลาลช่วยกันดีจริงๆวิ่งไปตะคิวไปโอ้โหผมว่าช่วยกันเหลือกันสุดๆเหมือนกันในวันนี้สำหรับอัลฮิลาลเล่นทุกจังหวะได้เนียนครับแล้ววันนี้เกมรับของพวกเขาก็ช่วยไว้ได้โดยเฉพาะผู้รักษาประตูอย่างที่ว่ากันไป ก็ ว่ากันไปตามนั้นเลยครับซิตี้เองของเป๊ปก็ต้องยอมรับแล้วก็อย่างที่เป๊ปบอกครับก็ต้องกลับบ้านแล้วก็ไป refresh ตัวเองแล้วก็ไปพักไป refresh แล้วก็รอฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง โรดี้วันนี้หลังจากที่ถูก ขึ้นนำก็เปลี่ยนลงไปแต่ว่าสุดท้ายในช่วงทดเวลาเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเขาออกเพื่อจะเติมเกมรุกเข้าไปอันนั้นก็เข้าใจได้เหมือนกันว่าทำไมโรดี้ถึงไม่ได้อยู่ในสนามแล้วก็ไอ้จังหวะการไล่บทไล่บี้กันโรดี้อาจจะไม่เหมาะคือมันเสี่ยงอะครับคือถ้าให้โรดี้อยู่ในสนามแล้วเกมที่มันเข้มข้นแบบนี้ผมมองว่าโอกาสที่เขาจะเจ็บเพิ่มมันมีมากกว่าเกมมันน่าจะหนักเพราะว่าจังหวะเข้าก็คงสุดตัวเหมือนกันก็นั่นแหละครับมันก็เลยเกิดคำถามหลายอย่างเหมือนกันกับซิตี้ในเกมนี้แต่ผมมองว่าเข้าใจได้ผมเข้าใจเป๊ปได้เข้าใจซิตี้ได้ก็ต้องรอดูแล้วก็เอาใจช่วยกันต่อไปแล้วกันในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงว่า สิ่งที่ผมอยากเห็นต่อไปของซิตี้นั่นก็คือพวกเขาจะเปลี่ยนวิธีการไหม แต่ผมเชื่อว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยอาจจะไม่เปลี่ยนแต่ว่าเกมรับจะเปลี่ยนวิธีไหนให้มันเหนียวขึ้นกว่านี้หน่อยนึง ผมรู้สึกว่ามันสุ่มเสี่ยงหลายครั้งเนี่ยถ้าไม่ได้รูเบน ดิอาสผมว่าเกมรับของซิตี้อาจจะยับก็ได้ รูเบน ดิอาสอยู่เนี่ยยังมีจังหวะที่สุดปลายเท้าสกัดบอลได้แหย่บอลออกไปเอเดอร์สันช่วยทีมได้ คือจะบอกว่าใช้เกมรุกเป็นเกมรับก็ได้ แต่ว่าวันนี้เกมรุกมันไม่ได้ทำงานขนาดนั้นซิตี้ควรจะนำห่างครึ่งแรกเนี่ยสัก 3-0 ผมรู้สึกแบบนั้น ถ้า 3-0 รูปแบบเกมมันก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันซิตี้เองอาจจะไม่ต้องเล่นเกมรุกเข้าหาอัลฮิลาลตลอดเวลา พวกเขาอาจจะมีจังหวะผ่อนเกมแล้วก็ดึงให้กับผู้เล่นอัลฮิลาลเนี่ยขึ้นมาไล่ press พวกเขาบ้าง ก็ว่ากันไปแล้วกันอันนั้นมันคงเป็นเรื่องที่มันไม่เกิดขึ้นอ่ะเพราะว่าเกมมันไปคนละทางกับที่เราคิด วันนี้ก็เลยต้องยอมรับว่าโอเคซิตี้เองพ่ายแพ้ให้กับอัลฮิลาลไปก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับ ก็ส่วนอัลฮิลาลเองสมควรไหมเป็นผู้ชนะผมว่าสมควรแล้ววันนี้มาดีจริง ๆ แล้วก็ความมุ่งมั่นความตั้งใจเต็มที่จริง ๆ ผู้เล่นหลายคนของอัลฮิลาลเองก็หลั่งน้ำตาเหมือนกัน คือมันสุดตัวจริงๆอ่ะผมว่าเกมนี้ไม่ได้ง่ายกับพวกเขาเลย แต่ว่าพวกเขาเล่นได้ดีจริงๆ ไอจังหวะโต้แต่ละครั้งอ่ะที่ค่อยๆค่อยๆเล่นบอลเคาะกันไปสั้นๆ เล่นนิ่งๆมาก เข้าใจเลยว่าไอซี่ซิเมโอเน่ตบมือให้ตลอดเวลาเนี่ยโอ้โหมันให้กำลังใจนักเตะได้ดีมากครับ แล้ววันนี้พวกเขาก็ทำได้ดีจริงๆ สมควรเป็นผู้ชนะจริงซิตี้เดี๋ยวว่ากันใหม่ละกันในซีซั่นที่กำลังจะมาถึง แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมอะไรไปบ้าง เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน ว่าจะมีความคืบหน้าอะไรผมไม่พลาดอยู่แล้ว ก่อนจะจากลากันไปนะครับ เหมือนเดิมผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ Enjoy ครับ